ทัวร์ลงผอ.วิทยาลัยห้ามนักเรียนชูสามนิ้วยันไม่ห้ามแสดงออกแต่ให้ทำนอกสถานศึกษาจากกรณีวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีคำสั่งห้ามนักเรียนติดโบสีขาวซึ่งเพจหนึ่งระบุว่าทางผู้อำนวยการวิทยาลัยได้ขู่เด็กว่าถ้าใครชูสามนิ้วขอคืนค่าเทอมแล้วให้ออกเลยถ้ามีใครชูสามนิ้วจะมีการถ่ายรูปส่งมาให้ทางผอ.ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และมีการคอมเมนต์กันหลากหลายและมีอีกหนึ่งที่พาดพิงถึงรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่นายสุชาติชมกลิ่นระบุว่าเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยนี้ผอ.จึงออกมาปกป้องห้ามเด็กชูสามนิ้วต่อมาดร.ประเสริฐกลิ่นชูผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกได้เผยแพร่คลิปลง YouTube ว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ที่ผมพูดหน้าเสาธงทัวร์ก็ลงผมและวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วผมขอชี้แจงนะครับผมกราบขออภัยด้วยนะครับจะพูดความจริงให้ฟังครับเมื่อเช้านี้มีนักเรียนกับครูมาบอกผมว่าหลังเคารพธงชาติแล้วนักศึกษาจะมีการชูสามนิ้วความคิดผมถ้าเคารพธงชาติแล้วมาชูสามนิ้วมันไม่ถูกต้องผมบอกว่าที่จริงเธอจะชูสามนิ้วอะไรก็เรื่องของเธอแต่เราไม่อนุญาตให้แสดงกิจกรรมในวิทยาลัยของเราเรื่องม็อบเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรต่างๆดูได้เลยวิทยาลัยของเราไม่เคยสนับสนุนเรื่องกิจกรรมในวิทยาลัยถ้าฟังคลิปให้จบก็จะทราบว่าผมได้พูดว่าวันอาทิตย์เธอจะไปสนามราชดำเนินหรือสนามอะไรก็ไปตามสิทธิ์ของเธอครูไม่ว่าแต่ว่าในวิทยาลัยไม่ได้ที่นี่เป็นสถานศึกษาคิดให้ดีเราไม่สนับสนุนเราเป็นนักเรียนผมพูดในทำนองแบบนี้เราไม่ให้จัดกิจกรรมส่วนเรื่องโบสีขาวนั้นผมไม่ได้พูดเลยสักนิดเดียวเพียงแต่ครูฝ่ายปกครองเขาบอกว่านักเรียนชายผูกโบสีขาวให้เอาออกแค่นั้นส่วนนักเรียนหญิงส่วนนักเรียนหญิงจะติดก็เป็นเรื่องของเขาถึงเป็นเรื่องขึ้นมาแค่เรื่องชูสามนิ้วหลังเคารพธงชาตินั้นในวิทยาลัยผมบอกไม่ได้แต่ถ้าไปที่อื่นนอกวิทยาลัยเป็นสิทธิ์ของเธอแค่นั้นเองมีอะไรสอบถามได้แต่ถ้ามีอะไรบกพร่องไปผมกราบขออภัยด้วย